ถ้าไม้ตายที่ผู้ชายวิ่งไล่ตามครับคืออะไรครับคือการเร่งระดับความเครียดครับ คุณลองคิดดีๆ สามจุดหนึ่ง ครับ ที่คุณโดนแฟนดองแชทเนี่ย ถามว่าคุณเครียดไหม เครียดครับ เครียดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับอยากให้กลับมาครับ สามจุดสอง ครับ เมื่อแฟนของคุณบล็อกของบล็อกคุณครับ ถามว่าคุณเกิดอะไรขึ้นครับ ความเครียดครับ ยิ่งคุณเครียดมากเท่าไหร่เครียดมากเท่าไหร่ส่องมากเท่าไหร่ส่องมากเท่าไหร่ส่องมากเท่าไหร่คุณยิ่งเกิดความหวังครับยิ่งเกิดความหวังยิ่งอยากให้เขากลับมาครับ บางคนไปดูหมอดู นะครับบางคนไปทำบุญบางคนไปบน นะครับบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่นต่างๆสาธุขอให้กลับมาสามวันเจ็ดวันถ้ากลับมาแล้วจะถวายพวงมาลัยกี่ช่อกี่พวงนะครับกี่พานก็ว่ากันไปครับ พอคุณเครียดคุณเลยอยากให้เขากลับมาครับ ยิ่งเครียดมากเท่าไหร่เครียดมากเท่าไหร่เครียดมากเท่าไหร่คุณจะไม่รู้ตัวเองว่าคุณจะยิ่งรักเขามากเท่านั้นครับ ถ้าเป็นถ้าเราคิดแบบตรรกะ ใครทำใครทำให้เราเครียดมากเท่าไหร่เราจะยิ่ง มันควรที่จะไม่รักถูกไหมถ้าใครมาทำให้สมองของเราโอ้ยนะวุ่นวายต้องซึมเศร้าเหม่อลอยกินไม่ได้นอนไม่หลับใครมาทำให้เรารู้สึกแบบนี้ ในทางตรรกะคือเราต้องตัดคนคนนี้ออกไปจากชีวิตถูกต้องไหมครับ แต่ในโลกของความเป็นจริง คืออะไรครับ ยิ่งเราเครียดมากเท่าไหร่เรายิ่งรักเขามากเท่านั้นครับยิ่งเราเครียดมากเท่าไหร่เรายิ่งโหยหาอะไรอาวรณ์อยากได้เขากลับมามากเท่านั้นครับ คุณเห็นคุณเห็นความย้อนแย้งของสมองมนุษย์ไหมครับ อ่ะเหตุการณ์แบบนี้กามเทพแผลงศรใส่หรือเปล่าเปล่าครับมันคือเอฟเฟกต์ของสมองมนุษย์ครับ ถ้าเราคิดเป็นตรรกะและเหตุผลใครมาทำให้เราเครียดเราควรที่จะตัดคนคนนั้นออกไปจากชีวิตถูกต้องหรือไม่ถ้าคิดจากสมองส่วนหน้าใช่ครับ แต่ความรักมันถูกประมวลผลจากสมองชั้นในสุดครับเราเรียกว่า reptilian brain ครับมันคือสมองสัตว์เลื้อยคลานครับ มันคือสมองสัตว์เลื้อยคลานครับ สมองส่วนนี้ไม่ได้ใช้เหตุผลเป็นหลักครับแต่ใช้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเป็นหลักครับ ยิ่งคุณเครียดมากเท่าไหร่คุณยิ่งอยากให้กลับมามากเท่านั้นครับแต่ตอนที่เขาอยู่กับเราคุยกันอยู่ดีๆต่างๆพวกนี้ครับมีหลายเคสนะครับไล่ให้เขาไปอ่ะมึงไม่ไหวมึงก็ออกไปจากบ้านนะถ้าไม่ไหวก็เลิกกันเลยถ้าแน่จริงก็ไปหย่ากันที่อำเภอเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ครับโอ้นะครับตอนนั้นปากแจ๋วมากครับตอนนั้นเก่งมากครับ แต่พอเขาถอยห่างออกไป ดันเกิดความรู้สึกอยากให้กลับมาครับ ยังรักครับแล้วก็จะแล้วมันยิ่งรักมากขึ้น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 ครับ ยิ่งอาลัยอาวรณ์มากขึ้นครับ จงจำไว้ครับทักษะอย่างหนึ่งอะที่ผู้ชายจะวิ่งไล่ตามเราอะ เกิดจากการที่คุณเร่งระดับ ความเครียดได้ครับ นะครับจริงๆแล้วเวลาเขาขายของแล้วเขาจัดโปรโมชั่น วันนี้วันเดียววันนี้วันสุดท้าย จอร์จโอซาร่านะครับเครื่องวิ่งนี้มันดีจังเลยซาร่านะครับแล้วก็เนี่ยนะครับถ้าคุณโทรมาภายในห้านาทีนี้นะครับเราจะแถมฟรีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็เพียงยี่สิบสายแรกเท่านั้นซาร่าโทรเข้ามาเลยศูนย์ สอง จุดจุดหนึ่ง สอง สาม สี่ครับนะเกิดความเครียดครับเพราะเรากลัวจะไม่ได้ครับ เรากลัวจะเสียไปจริงๆครับเกิดอะไรขึ้นครับ จับโทรศัพท์ขึ้นมาครับโทรไปสั่งทันทีครับหรือบางคนเนี่ยนะครับรีบ inbox ไปทันทีครับจอง หนึ่ง สอง สาม สี่เลยครับ เพราะเขาเร่งระดับความเครียดครับให้เรากลัวว่าจะเสียไปจริงๆเราจะยิ่งอยากได้เป็นเท่าทวีคูณครับ เหมือนกันนะ วันนี้ เวลาผู้ชายเนี่ยเริ่มดองแชทคุณเริ่มไม่ตอบแชทคุณต่างๆพวกนี้เขาเร่งระดับความเครียดครับ ยิ่งความเครียดของคุณสูงมากเท่าไหร่ครับ คุณจะยิ่งอยากได้เขามากเท่านั้นครับ คำถามคือวันนี้ คุณจะเป็นฝ่ายที่เข้าใจศาสตร์เหล่านี้ และเป็นผู้ชนะและเป็น winner หรือวันนี้คุณจะยังคงไม่เข้าใจศาสตร์เหล่านี้อีกครับ แล้วก็เป็น loser เหมือนเดิมครับแล้วก็เป็นขี้แพ้เหมือนเดิมครับแล้วก็เป็นคนที่เขาทิ้งไปเหมือนเดิมครับแล้วก็ยังคงทำแบบเดิมๆครับตามตื้อตามง้อตามขอตามขายครับแบบเดิมๆครับ คุณจะเอาแบบไหนครับ ถ้าคุณบิ้ว ความเครียดของเขาได้สูงมากเท่าไหร่ครับ ยิ่งบิ้วความเครียดได้มากเท่าไหร่ครับ ความรักและอยากได้คืน มากเท่านั้นครับคือมันแปรผันตรงอะยิ่งเครียดหรือกลัวว่าจะมีการสูญเสียมากเท่าไหร่จะยิ่งรักมากเท่านั้นครับ และจะยิ่งทำดีมากเท่านั้นครับและจะยิ่งเอาออกเอาใจมากเท่านั้นครับและจะยิ่งปรับปรุงนิสัยกมลสันดานมากเท่านั้นครับ วันนี้ที่หลายคนบอกว่าเขาคงไม่ปรับหรอกค่านู่นนี่นั่นต่างๆเพราะอะไรครับ เพราะเขาไม่เห็นคุณค่าของเราครับ เพราะคุณไม่เคยเร่งระดับความเครียดครับคุณไม่เคยเร่งระดับความอยากครับ สิ่งที่ทำอย่างเดียวคือ ถามกินข้าวยังนอนยังตื่นยังไปไหนทำอะไรไปที่ไหนไปยังไงหรือก็มีงอนกันทะเลาะเกี่ยวกับแฟนเก่าทะเลาะว่าเขาไปแอดใครนะครับ หรือเป็นปัญหาซ้ำซากจำเจแบบเดิมๆตอบช้าหนึ่ง สอง สาม สี่คือมันเป็นปัญหาวนอยู่แค่นี้ครับ และถามว่าเขาต้องปรับปรุงตัวเองเพื่อเรา ด้วยเหตุผลอะไร เขาต้องกลัวเสียเราไปด้วยเหตุผลอะไรเมื่อคุณไม่เคยเร่งระดับความเครียดเขาต้องรักคุณมากขึ้นประคับประคองหรือว่าเอาออกเอาใจคุณมากขึ้นเพื่ออะไรเมื่อคุณไม่เคยเร่งระดับความอยากครับ คุณจำได้ไหมครับวันที่คุณออกรถมาวันแรกอะ คุณทำอะไรกับมันครับ ดูดฝุ่นปัดกวาดเช็ดถูดูแลรักษาเป็นอย่างดี ถามว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้นครับเพราะวันนั้นคือวันที่อยากได้มากที่สุดครับ ดูแลอย่างดีครับนะครับ <laughs> ปัดกวาดเช็ดถูอย่างดีครับคุณขับรถไปสามปีครับการดูแลไม่เหมือนเดิมครับเพราะอะไรครับความอยากค่อยๆลดลงครับ พอความอยากของเราค่อยๆลดลงมันเลยไม่มีเหตุผลว่าทำไมวันนี้จะต้องมาปัดเป่ารถดูดฝุ่นนู่นนี่นั่นต่างๆพวกนี้ครับ แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดนะครับมีข่าวออกว่ารถที่คุณขับเนี่ยนะครับมันมีราคาสูงขึ้นขอไปสูงขึ้นซื้อสูงขึ้นนะครับเป็นรุ่น Limited Edition ครับราคาเพิ่มอีกหนึ่งเท่าตัวสองล้านครับเกิดอะไรขึ้นครับคุณจะกลับมาในรถแล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูนู่นนี่นั่นต่างๆดูแลมันอย่างดีอีกครับ ขนาดรถเนี่ยมันยังมีวิธีการเร่งระดับความอยากของคุณเลยครับ นาฬิกา นะครับซื้อมาครับ วันแรกโอ้ยใส่นะครับโอ้ยประคบประหงมอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวกลัวว่ามันจะเป็นรอยนู่นนี่นั่นต่างๆเก็บไว้อย่างดีครับ ผ่านไป สามปีครับเอ้ยหน้าปัดเริ่มลายแล้วเว้ยเอ้ยเริ่มไม่ไม่ค่อยสนใจแล้วครับวันหนึ่งออกข่าวครับ นาฬิกาของคุณเนี่ยรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ราคาปรับขึ้นสองล้านครับคุณจะเอามันมาดูแลอย่างดีเลยครับ ขนาดนาฬิกายังเร่งระดับความอยากของเราได้เลยครับ แล้วคนรักของคุณนะครับ ทำไมคุณไม่เร่งความอยากเขาครับ ทำไมคุณไม่เร่งความเครียดครับ ยิ่งความเครียดมากเท่าไหร่นะครับ จะแปรผันตรงกับความรักและความอยากได้มากเท่านั้นครับ
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง เจ็ด ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ